ขั้นตอนการสมัครใช้งาน TaHoma กดเลือก Create Account เลือกประเทศให้ถูกต้อง กด Start Activation กดเลือก TaHoma ใส่พิน 12 หลัก คุณสามารถดูเลขพินได้จากฐานของ TaHoma หรือจากกล่อง ใส่อีเมลที่ต้องการจะใช้ล็อกอินและพาสเวิร์ด ใส่ชื่อและนามสกุลของคุณ กดติ๊กถูกทั้งสองข้อ กดออกจากการสมัครและทดลองล็อกอิน เสร็จแล้วค่ะ
Make the move. SOMFY.